อันนี้มันมีผมมาลองเล่นเนี่ยครับ ชื่อระบบ Wiser Home Control ก็คือเป็น system ตัวหนึ่งที่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านได้ โดยมีเงื่อนไขว่าไอ้ระบบเวรพวกนี้เนี่ยจะควบคุมได้แต่เมื่อมันมีระบบไฟฟ้าเชื่อมมันอยู่แล้ว เช่นหน้าต่างมีมอเตอร์ ประตูมีdigital lock มีไฟฟ้าวิ่ง อะไรก็ตามที่มีคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณไฟฟ้าได้เนี่ยเขาสามารถเข้าไปทำได้ เพียงแต่ข้อจำกัดมันจะมีพอสมควรนะครับว่าอย่างเช่นบ้านรูปแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องยุ่งยากในการติดตั้งนิดนึง โดยพื้นฐานตัวนี้มันเป็นแอป คือมันเป็นแอป iPhone จริงๆแล้ว แล้วเข้ามาลง iPad ให้ดูใหญ่ขยายใหญ่เห็นง่ายขึ้น ห้องที่อยู่เนี้ยคือเป็นห้องตัวอย่าง ก็คือจะมีอยู่ในนี้เลย จะมีคาเมล่าที่สามารถ มองเห็นได้ว่าในห้องนี้มีอะไรอยู่ อย่างตัวเนี้ยคาเมล่ามันก็จะอยู่มุมหนึ่ง ที่เป็นบั๊กอยู่ก็คือเราสามารถดูข้อมูลได้ อยู่ตรงนู้นเอง ก็คือตัวแอปเนี่ยเขาของ Schneider เขาจะออกแบบมาว่าสามารถคำสั่งทุกสิ่งทุกอย่างได้จะเมื่อคุณอยู่ตรงไหนในบ้านก็ได้ หรือจะอยู่นอกบ้านก็ได้ นี่คือตัว panel ที่เป็น sample ที่เขามีให้เรา อ่ะเราลองมาดูอย่างอื่นดีกว่าคาเมล่าเนี่ยมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตถ้าทางจะเน็ตไม่ดี น่าจะนานอยู่เพราะนี้มันอยู่ในหอประชุม ส่วนที่ง่ายๆที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพวก ระบบใช้ระบบไฟในห้อง ตอนนี้เขามี sample ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ว่าไฟในห้องเนี่ยเปลี่ยนเป็นโหมดไหน ถ้าเปลี่ยนโหมด movie อย่างเงี้ยไฟในห้องก็จะ dim ลง dim ลง dim ลง reading ก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนี่ไงก็จะดับไปแล้ว
อันนั้นคือ
อ่ะผมลองดู
พี่ใจเย็นครับ มันหน่วง4 วิครับ
หน่วง4 วิอ๋อ
ไม่งั้นถ้ากดปุ๊บมันจะดับปั๊บผมมันต้องให้มัน
ถึงว่า
smooth ครับบรรยากาศ
มันจะหน่วงประมาณ4 วิ ถ้าเกิดซนมากๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> มันจะเป็นการ reconnecting กันนิดนึง อ่ะตอนนี้เป็นโหมด movie นะครับ แสงในห้องจะมืดลง มืดลง มืดลง สมมุติเราเปลี่ยนเลิกใช้ movie แล้วกันอ่ะผมดูให้ดูที่ไฟ อย่างเงี้ยพอเห็นชัดหน่อย ผมเปลี่ยนไปโหมด welcome ธรรมดา ไฟก็จะสว่างขึ้น รองรับสำหรับการใช้งานอื่น ตัวนี้มันจะเป็นเรื่องของ scene mode ที่เขาทำไว้ให้ว่าเราสามารถเซตได้ว่าอ้าว movie mode จะดูหนังเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับไฟตัวไหนบ้างตัวไหนเปิดตัวไหนจะปิด จอไหนจะเปิดจอไหนจะปิดแต่ถ้าเกิด แยกชิ้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยระบบเขาก็รองรับได้ว่าจะสั่งเปิดทีวี เปิดแอร์ปิดแอร์เปิดไฟดวงไหนมันทำได้หมด ค่าใช้จ่ายทั่วๆไป ผมลองสอบถามเขาคร่าวๆเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาจะอยู่ที่ประมาณนับเป็น circuit ก็คือ1 trigger เช่นทีวีเนี่ยมี1 circuit ก็นับเป็น1 trigger ไป โดยทีวีเนี่ยไม่จำกัดนะครับเป็นทีวีอะไรก็ตามเพราะว่าเขาจะใช้ตัวเนี้ยไปส่งสัญญาณรีโมทคอนโทรลเข้าไปในเครื่องอีกทีหนึ่งผู้อุปกรณ์อื่นๆที่ใช้รีโมทคอนโทรลได้ก็ใช้แบบเดียวกัน ดังนั้นจะใช้ของที่มีอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้ ค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งหน่วยชุดเนี่ยประมาณ 10,000 บาท หรือถ้าเกิดที่เขาเคยทำมาก็คือ6 circuit 6 circuit เนี่ยเขาคิดรวมที่ประมาณ 50,000 บาท ฉะนั้น ถ้าเป็นบ้านหนึ่งหลังจะติดให้ครบเนี่ยผมว่าบานครับ200,000ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เหมาะกับการทำเป็นคอนโดขนาดไม่เกิน 2DK มากกว่าถามว่าน่าเล่นไหมผมว่าน่าเล่น เพียงแต่ควรจะต้องวางระบบในบ้านให้เพียงพอ เช่น หน้าต่างสำหรับตัวผมเองผมมองว่าหน้าต่างเนี่ยสำคัญสุด หน้าต่างเนี่ยน่าจะมีแบบเปิดปิดหน้าต่างได้นั้นสำคัญกว่า เพราะว่าเราออกนอกบ้านเราก็อยากเปิดหน้าต่างไว้ให้ลมเข้า แต่เราก็กลัวฝนตกเราสั่งปิดหน้าต่างได้ เป็นอะไรที่น่าเล่นนะสำหรับผมตอนนี้ถ้าเกิดมีใครติดตั้งให้ที่บ้านคงขำพิลึกเลยน่าลองเล่นทุกวันเลย โอเคครับผม